โครงการส่งเสริมการอ่านตามรอยพระจริยวัตรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนวัดกระโจมทอง ตั้งอยู่เลขที่ 72 หมู่ 5 ตำบลหลักสอง อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนายคงศักดิ์ ชุมถนอม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านตามรอยพระจริยวัตรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การอ่านเป็นเครื่องมือที่สำคัญยิ่งในการศึกษาเล่าเรียนทุกระดับ ผู้เรียนจำเป็นต้องอาศัยทักษะการอ่าน ทำความเข้าใจเนื้อหาสาระของวิชาการต่างๆ เพื่อให้ตนเองได้รับความรู้และประสบการณ์ตามที่ต้องการ มีความเจริญก้าวหน้า และประสบความสำเร็จได้ในที่สุด โรงเรียนวัดกระโจมทองตระหนักถึงความสำคัญของการอ่าน จึงได้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ตามรอยพระจริยวัตรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน การค้นคว้า และการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง
จะเป็นการแนะนำหนังสือนะคะ เดี๋ยวน้องมายจะพาเข้าไปดูค่ะ หนังสือเล่มแรกค่ะ อำนันสยามิตร เป็นรูปภาพที่ เจ้าฟ้า ไปสำรวจพื้นที่ต่างๆค่ะ สวยมากเลย เล่มต่อไปเป็นทัศนะจากอินเดีย ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าไป ทำบุญ ปิดทอง ไปที่ต่างๆค่ะ นี่เลย
ตัวอย่างหนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีดังต่อไปนี้ โรมันสัญจร ไอรักคืออะไร คืนถิ่นจีนใหญ่ เย็นสบายชายน้ำ เยือนถิ่นอินเดียนแดง ลุยป่าฝ่าฝน แดร็กคูล่าผู้น่ารัก แอนตาร์กติกาหนาวหน้าร้อน ประพาสอุทยาน ใต้เมฆที่เมฆใต้ เบอร์ลินสิ้นกำแพง สวนสมุทร ข้ามฝั่งแห่งฝัน ลาวตอนใต้ และมนต์รักทะเลใต้ค่ะ
พี่เห็นน้องช่อเข้าห้องสมุดทุกวันเลย น้องช่อชอบอ่านหนังสือเหรอคะ
ใช่ค่ะพี่แพรวหนูคิดว่าการอ่านหนังสือทำให้หนูและเพื่อนๆ มีความรู้มากขึ้นค่ะ
แล้วตอนนี้น้องช่อกำลังอ่านหนังสืออะไรอยู่คะ
กำลังอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ของพระเทพอยู่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพี่อ่านหนังสือพระราชนิพนธ์บ้างดีกว่า
ดีค่ะพี่แพรวเราจะได้ฝึกนิสัยรักการอ่านกันค่ะ นี่ค่ะพี่แพรวเล่มนี้น่าสนใจ
ส่วนเล่มนี้มีชื่อว่าลาวตอนใต้ครับ
หนังสือเรื่องลาวตอนใต้ เป็นหนังสือที่ท่านบันทึกเมื่อเสด็จไปยังประเทศลาวให้ความรู้เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆที่สำคัญ น้องเนยรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้
กิจกรรมนี้ให้ความรู้หนังสือน่าอ่านใฝ่รู้ใฝ่เรียนค่ะ ต่อไปพวกเราจะมีนิสัยรักการอ่านกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับกิจกรรมระเบียงทวีปัญญาค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่โรงเรียนของเราใช้จัดกิจกรรมระเบียงทวีปัญญา ก็จะประกอบไปด้วยภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการส่งเสริมการอ่านตามรอยพระจริยวัตรของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ช่วงเวลาที่เราจะจัดกิจกรรมระเบียงทวีปัญญาก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณ 12:30 น.เป็นต้นไปนะคะ นอกจากกิจกรรมระเบียงทวีปัญญาแล้วนะคะ เราก็ยังมีกิจกรรมบันทึกการอ่านหลังจากการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ด้วยค่ะนักเรียนที่จะมาบันทึกการอ่านนะคะ ก็จะเป็นนักเรียนชั้นป .4 ป .5 และป .6 ของโรงเรียนวัดกระโจมทองนะคะ เด็กๆก็จะได้มานั่งรวมกันเพื่อระดมความคิดแล้วก็บันทึกการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านค่ะ
โรงเรียนบึงกระโจมทองขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอของเรานะคะ